<laughs> กระสงมาแล้วครับกระสง คูรูคูรูมาเลยครับ ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวไก่โคดงพาเลาะพามายกสะดุ้งเหมือนเดิมครับ หมายเดิมครับพี่น้องผม สะดุ้งพอให้ได้เอาลงจาก บาเลยครับพอจะมาฮอดครับพี่น้องผม ถ้าติดตามเบิ่งว่ามื้อนี้บ่าวไก่จะหมานบ่เป็นหมายแบบนี้ครับ เป็นคลองธรรมดาพี่น้องผม เป็นลำห้วยน้ำลดลงมาแล้วนะครับ มาฮอดปูนพุ่น ไกลๆพุ่นแล้วครับปลาก็สิค่อย ทยอยทยอยลัดลงมาบ่าวไก่กะสิ ลัด จอบ ตึกสะดุ้งเอาแถวนี่แหละครับ ถ้ามันบ่ถือหม่องนึงก็ย้ายไปหม่องนึงย้ายไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันถือเขาก็อยู่ตำแหน่ง มื้อนี้มาผู้เดียวครับบ่าวทีมบ่ได้มาบ่าวทีมไป สิไปทำงานแล้วครับ ก็เหลือแต่บ่าวไก่กับบ่าวเตอบ่าวเตอก็อีกบ่โดนก็สิได้ไปทำงานคือกันครับพี่น้องผม ก็สิเหลือแต่บ่าวไก่ผู้เดียวเลาะหน้าเลาะหลังโกยโกยอยู่นี่ แหล่ๆดำๆอยู่นำหมู่นี่หาแนวอยากแนวกินอยู่นี่เฮ็ดให้พี่ให้น้องผม รับชม อยู่นี่แหละบ่าวไก่ ฝากพี่น้องติดตามรับชมบ่าวไก่นำเด้อครับว่าบ่าวไก่สิพาเฮ็ดอีหยังเลาะไปทางใดหาหยังทางใด จังไดก็จังถ้าติดตามรับชมมั้งครับ เดี๋ยวบ่าวไก่กลางสะดุ้งแล้วถ้าบ่ติดตามชมว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เฮาสิได้บ่ถ้าติดตามรับชมกันครับ พอจะเอาสะดุ้งลงครับพี่น้องผมถ้าติดตามรับชมเบิ่งว่า เฮาสิหมานบ่มื้อนี้ บาทแรกก็ได้ ขาวหนึ่งครับ ได้ขาวหนึ่ง บาทแรกเนาะพี่น้องเนาะ คำจะน้อยปลากะสิลงมาถืออยู่พะจักถ้าติดตามเบิ่งน้ำบ่าวไก่เด้อพี่น้องผม ไว้นี้ละใกล้ๆนี้ละ ปลาสูดครับปลาสูดปลาสูด ปลาสูดครับตัวนี้เข้ามาแล้วครับ ปลากระสูดเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วครับมันแล้วปลาสูดน้อยครับ ใส่บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ติดตามครับผม กระสงมาแล้วครับกระสง คูรูคูรูมาเลยครับ ปลากระสงมาแล้ว เฮ้ย อาดลาดเลยครับ มาแล้วมาแล้ว เจ้ากระสง เจ้ากระสงใส่สวยๆครับ น่า เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว3ตัวแล้วครับบานนี้ 3-4 ตัวครับ นั่น งามๆครับงามๆ เข้ามาแล้วครับเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว เข้ามาอีกแล้ว ปลาขาวเล็กๆครับ นี่ มาอีกแล้ว ติดตามกันดีครับ มีเต้นแล้วครับมีเต้นแล้วมีเต้นแล้วน่าเริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ เข้ามาก็ทยอยเข้ามาแล้วครับพี่น้องผม ปลาขาวเล็กๆน้อยๆ เก็บเล่มไปเรื่อยนะครับ บางตัวก็ ลอดสะดุ้งลอดสะดุ้ง รอดไหมล่ะรอด นี่ นี่ นั่น ปลาขาวน้อยๆครับคอยเก็บคอยเล่ม เอานี่ตัวหนึ่งห่วยมันออกจาก แนวตักพี่น้องผม เกือบปล่อยปลา เข้ามาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มาแล้วหมู่หนึ่งนี่น้อยครับ เข้ามาปลาเริ่มแล่นเข้ามาแล้วครับพี่น้อง ติดตามกันเบิ่งอีกครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาหมอครับ ปลากาครับปลากาปลากา ฮั่น ปลากาครับตัวงามๆเลยบาดนี่ นี่ มาสิจ้ะมาสิจ้ะ มาเข้าสะดุ้งสิจ้ะ ปลากาครับแบบงามๆเลยครับ ไซส์สวยๆเดี๋ยวบอกไก่จับให้เบิ่งก่อนพี่น้อง ใส่สวยๆนะครับ อ้วนๆนะครับแบบอ้วนๆเลย มีโดดแล้วครับพี่น้องผม มีโดดแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ฝูงปลาเข้ามาแล้วครับ โดดดองแดงดองแดงเลยบางหันนี่ นี่ เห็นว่าน้อยๆกระโดดดีคือกันเว้ยดองแดงดองแดง ปลาสอยปลากุมงามๆครับ เข้ามาแล้วครับเข้ามาอีกแล้ว แต่ว่าบ่หลายตัวครับที่นี่ ตักไว้ก่อนละ ฮึบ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 นี่ เด็ดออกเอ้าอีปลา เข็งกันครับพุ่นล่ะปลาเข็งใหญ่มาฮอดแล้วครับ คือแล้วครับคือแล้ว กับปลาขาวสองสามตัว ปลาเข็งใหญ่มาฮอดแล้ว นี่ ปลาเข็งใสสวยๆงามๆครับผม ติดตามกันอีกครับ ฮึบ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  มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว อีกแล้วครับหมู่หนึ่ง มาแล้วสวยๆครับสวยๆนี่ คำมาปลากะสิเลียนอยู่จักพี่น้องเนาะ นั่นนี่ตัวงามครับพี่น้องพอได้อยากได้กินอยู่เด้ครับอีสานบ้านบ่าวไก่นี่ พอได้อยากได้กินอยู่ครับปลาขาวก็พอได้กินครับ ถ้าติดตามกันอีกครับ เต้นแล้วครับมีเต้นสองสามตัวก็เต้นนี่ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว เข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาเรื่อยๆมื้อนี้ โอ้ยแนวตากกระจัก นี่ โอ้ย ปลากระแยงปลากระแยงเอาลงมาไหมสองสามตัวนั่น ลงมาไหมลงมาเนี่ยเอาโป่งออกน้ำกันเบิดล่ะ นี่ ถ้ารับชมกันดีครับ บาทละซ้ำนี่ก็ไข่อยู่เด้อเนาะพี่น้องเนาะพอได้อยากได้กินครับ มานี่คือแล้วคือแล้วมานี่ มาหลายกว่าเก่าแล้ว โอ้ยตกติ่มก็มี มาหลายกว่าเก่าแล้วครับบาทนี้ นี่ อุ่นอยู่ทั้งสองตัวครับ ลงมาไหม โอ้ยเอ้าตัวอยู่นี่ก็ฟงออก <coughs> มาเข้ามาเข้ามา นั่นบาทละซ้ำนี่ก็ไข่ดองพี่น้องเนาะ ตื่มกันไปเรื่อยๆครับ ปลากระสูบอีกแล้วครับ กระสูดอีกแล้วกระสูดอีกแล้ว กระสูดมาอีกแล้วหนึ่งตัว กระสูดมาอีกแล้วมันนี่ได้สองตัวแล้ว อันนี้ปลาขาวตัวหนึ่ง กระสูดได้สองตัวแล้ว สองตัว สวยๆ เข้ามาบ่หลายตัวครับ เข้ามาบ่หลายตัวที่นี่ เข้ามาไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ มื้อนี้ปลาก็บ่ค่อยลงครับพี่น้อง ปลาบ่ค่อยลงบ่ค่อยแล่นเลยมื้อนี้ มีแต่ปลาตัวน้อยครับมื้อนี้ ปลาขาวปลาซิวตัวน้อยครับปลาบ่ค่อยแล่นมื้อนี้ มันเป็นน้ำลมแห้งบ่ สองสามตัวครับ เข้ามาเรื่อยๆครับพี่น้องผมปลามื้อนี้ แต่ว่าก็บ่หลาย เข้ามาพอได้เก็บได้เล่มไปเรื่อย บ่เข้าเป็นหมู่ใหญ่ ปลาขาหน่อยทีละ4-5 ตัว 5-6 ตัว มีกระโดดกระเต้นครับ แต่ว่าก็บ่หลายครับ เป็นปลาหมู่น้อยๆ บ่หลายตัวเท่าไรครับ พอได้เล่มพอได้เก็บ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้องซ้ำคำ ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับแต่ว่าเข้าบ่หลาย ปลาบ่เข้าเป็นหมู่ใหญ่เนาะครับเนาะถ้าติดต่อกันครับถ้าติดต่อเขาว่าถ้าติดตามเบิ่งครับ เข้ามาอีกแล้วครับเข้ามาอีกแล้ว อุ้ยเข้ามาลมก็แห้งเย็นแห้งหนาวพี่น้องผม นาน ก็พอได้อยู่ครับพอได้ตักอยู่ ตัวนั้นคือบ่ลงมา ลงมาไหม เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับ พอได้ เก็บโอ้สั้นกับบ่ลง นี่ มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ เข้ามากับพอได้ถือพอได้ตักอยู่ครับ นั่นเข้ามาคือเก่าครับ เข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาเรื่อยๆ เป็นปลาขาวหน่อยปลาขาวเล็กเก็บเล่ม สะสมครับสะสม อุ้ยโดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้ว กระสูดโดดแล้วครับอันนี้ นี่ เข้ามาแล้วกระสูดเด้อ นี่ อึ๊บนี่ ทำดังสะดุกยึกโลด กระสูดใส่สวยๆเลยครับเพื่อนนี่ ใส่สวยๆ ตัวงามๆครับ3ตัวแล้วครับวันนี้ เนี่ยโดดอีกแล้วครับโดดอีกแล้ว ที่นี่เป็นปลาตะเพียนครับ ที่นี่เป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียนครับปลาขาวน้อยหลายตัวอยู่ครับ ตะเพียนน้อย สวยๆเลยครับ ฮึบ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  นั่น หลายตัวอยู่ครับ ฝูงปลากระไทย ตัวเล็กตัวน้อยสะสมไปเรื่อยๆครับ ฮึบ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 อืดเข้ามาแล้วครับบาดนี้ วิ่งมาแล้วบาดนี้หลายตัวครับบาดนี้หลายตัว มาแล้วครับมาแล้ว ที่หลายอยู่ครับ ที่หลายอยู่ คือกว่าคูเทือครับบาดนี้ นั่น อวยสวยเลยภาษาอีสานวันละคำอวยสวย หลายอยู่ครับ ฮึบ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  มาอีกแล้วครับ โอ้มื้อนี้เขา ว่าสิบ่ได้ปลาพี่น้อง ปลากับเขามาเรื่อยๆอยู่ครับปลาขาวหน่อย ขับมากับเขามาเรื่อยๆครับ ที่แรกบ่าวไก่ว่าสิบ่มีปลาเด้พี่น้องว่าสิบ่ได้ ว่านี่เขามาคือจังสิคือๆอยู่ครับ 3-4 ตักแล้วคือจัง งามอยู่ครับได้หลายอยู่ พอได้ตักอยู่ครับ นั่น มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เอาเป็นแนวไหนล่ะแนวตักนี่ นั่น บาดได้บาดบ่ครับแต่ว่าก็ได้อยู่ครับ พอได้ตักอยู่ครับ โอ้โถ เขาอีกแล้วครับ เฮ้ย บ่าวไก่ว่าสิบ่ได้ปลาพี่น้องผมมื้อนี้ บ่ได้แท้คือจัง มีมาเรื่อยๆอยู่ครับ ถึงกับค่าหลายตัวอยู่ครับเบิ่งสั่นลงมาก่อน นี่ สั่นลงมาแล้วครับสั่นลงมาแล้ว ถือหลายตัวอยู่ครับ นี่ นาน โอ้ยมีแต่ปลาตัวงามพี่น้องผม แบบงามครับแบบงาม นี่บ่บาดนี่โอ้ยบาดนี่ก็มีคือเก่า ถือคือเก่าครับถือคือเก่า ถือเหมือนเดิม นี่ มีเข้ามาเหมือนเดิม มีเข้ามาเหมือนเดิมก็เยอะเหมือนเดิมครับ ติดตามกันดีครับผม โธ่ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ปลากระไทยสวยๆเลยครับมื้อนี้ ว่าจะบ่ได้ ก็พอได้อยู่ครับ ว่าสิบ่ได้ก็พอได้ มีแต่ปลากระไทยน้อยตัวงามครับผม กูตู เข้าท่าเข้าท่ามื้อนี้คือแล้วคือแล้ว บอกไก่ว่าบ่เป็นตะลงมันก็ลงอยู่ป่า ว่ามันสิล่ม ว่าลมแห้งปลาบ่ลง ก็ยังพอได้คือเก่าครับพูดล่ะ โอ้บาทละซ้ำนี่ก็ไข่เด้อเนาะครับเนาะ ถ้าติดตามกันอีกครับ ดูด แห้งคำก็ถือคือเก่าครับ ถือมื้อนี่ คำก็ถือปลามื้อนี่ ลงมาลงมา พูดดูนะ เอาตัวนั้นมาลงเอาไว้สักก่อน อึบอึบอึบมีบ่บาดนี้มีบ่มีบ่ โอ้ยมีคือเก่าครับพี่น้อง ถือเหมือนเดิมถือเหมือนเดิม ถือเหมือนเดิมแหงคำแหงถือบ่มือนี่ ถือเข้ากับตัก สั้นลงมาแล้วก็ตักสิ ถ้าติดตามกันดีครับ ที่ถือได้ดนปานใด เจ้าน้อยก็งดแล้วครับเจ้าน้อยก็เศร้าแล่นล่ะป่า ปึ๊บปึ๊บเข้ามาอีกแล้วครับ เข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้ว บาทนี้บ่หลายปานใดครับบาทนี้บ่หลายปานใด เอ้า โอ้ยลมพัดสะดุ้ง โอ้ยลมบ้านบ่าวไก่ก็ยังลมแห้งอยู่ครับพี่น้องผม บ่ได้มีท่าทีว่าสิอ่อน กำลังลงเลย ยังแห้งยังหนาวอยู่ครับจักสิอยู่ได้เดิกปานใดหนาวพี่น้อง โอ้ยบาดนี่ มันก็ถือคักคือกันพี่น้องผมพูดล่ะ แห้งคำแห้งถือตัวใหญ่มาเลย มาลัดยามมื้อแลงครับบ่าวไก่นี่มักมาลัดยามมื้อแลง ปลาเพิ่นสิแล่นลงมาครับ ก็พอได้กินได้อยากนำเพิ่น เหลือกินเราก็ยังขายเนาะพี่น้องผมเนาะ หลายตัวอยู่เด้ครับแต่ละบาท คำมาถืออยู่ครับถืออยู่บ่าวไก่ว่าสิบ่ได้บ่าวไก่ว่าสิบ่หมานก็พอได้อยากได้กินครับผม ฮึบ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  บาดนี้3ตัวครับ ห่างแล้วบ่ ห่างแล้วบ่ ลงช่วงแลงบ่โดนบ่ ลงช่วงแลงๆบ่หลายบาทก็ห่าง ถ้าติดตามมึงอีกครับ3ตัวครับที่นี่ แต่ก็ตัวงามอยู่ครับ บ่หลายตัวครับบ่หลายตัวบาดนี้ โอ้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามบ่าวไก่จนฮอดค่ำฮอดมืดเนาะบ่ว่าจะคลิปใดๆบ่าวไก่ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ ที่เสียสละเวลามารับชมบ่าวไก่ เวลาอันมีค่าของพี่น้องเสียสละมารับชมบ่าวไก่บ่าวไก่ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องผมหลายๆเข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าลุ้นกันอีกครับจัก 2-3 บาทเฮาก็จังอวยออกเมื่อเนาะพี่น้องครับ ฮึบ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  ฮะบาดนี้หลายตัวอยู่บาดนี้ บาดนี้หลายตัวอยู่ครับ เป็นปลาเก้งปลาสกางน้อย บ้านบ่าวไก่เอื้อนปลาเก้งครับ ปลาเก้งน้อย คำมากก็ถืออยู่ครับแต่ว่าถือห่างๆถือพอได้ตักพอได้เล่มไปเรื่อยพอได้เก็บได้เล่ม นี่แต่ยุ่งครับบินผ่านกล่องอยู่ สองสามตัวน้อยๆครับบาทนี่ ใส่ละ สองตัวน้อยๆเหี่ยวๆ <coughs> สามลงมาก่อนครับ ถือบ่หลายครับ ถือไม่ค่อยเยอะเข้ามา นกเบาไก่กับบ้านไปต่อเราพี่น้องเอ้ยบ้านเบาไก่ล่ม เบาไก่ก็เลยบ่ได้หาต่อนกครับ สองสามตัวน้อยๆครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วบ่าวไก่ก็เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ เก็บอุปกรณ์แล้ว มาเบิ่งรายได้กันครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่ว่าสิบ่ได้พี่น้อง ได้หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง บ่าวไก่ก็ว่าสิบ่ได้ พูดล่ะ ปลา ยุ้ย ที่แรกยกขึ้นอยู่แล่นแล่นอยู่ก็บ่ถืกหยัง พอค่ำมาซ้ำหนึ่งถืกเอาถืกเอาพี่น้องผมก็พอได้ตักอยู่ครับ คืออยู่มื้อนี้ไข่อยู่ ปลาก็ยังได้หลายคือเก่าครับ นี่แต่ปลาต้มงามพี่น้องผม ปลาตะเพียน ปลากระสุง ปลาขาวหน่อยหลายอยู่ครับได้หลายอยู่มื้อนี้ พอได้อยากได้กินครับ ปลาสูตรก็สามสูตรใช่ล่ะปลาสูตรคือเห็นจากตัวเต้นออกเบิดหรอบ่ นี่ครับ ปลากระสูตร ปลาหมอ ปลากาแต่ว่าไก่เอื่นปลากานี่กระสูตรหนึ่ง กระสูตรหนึ่งครับ อู้ปลาขาวปลาอันนี้มีตัวงามครับผมพี่น้อง เดือกแล้วครับบ่าวไก่กะสิอวยออกเมื่อพี่น้องหนาวก็บ่เดือกดอกแต่หัวค่ำมันบ่ลงบ่าวไก่ก็เมื่อ นี่แต่ปลากระไทยน้อยตัวงามเลยครับมื้อนี้ ครับผมพี่น้องขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับที่เสียสละเวลาอันมีค่าของพี่น้องมารับชมบ่าวไก่ โคกดอนบกพาเลาะนะครับ พาพี่น้องมายกสะดุ้งยามมื้อแลงบ่ว่าจะสิไปหาต่อนก หาอยากหากินคู่อันคู่แนว ขอบบุญขอบคุณผมพี่น้องหลายๆบ่าวไก่บ่ลืมบุญพระคุณพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อพี่น้องผมรักษาสุขภาพเด้อลมหนาวมาต้องแล้วเด้อครับลมหนาวมาต้องแล้ว เหมันมาต้องเฮาแล้วหนาวแล้ว บ่าวไก่ก็เริ่มหนาวแล้วครับก็สิได้อวยออกเมื่อ สำหรับคลิปนี้ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายๆเด้อครับสวัสดีครับผมคลิปหน้าบ่าวไก่สิพาไปทางใด ฝากพี่น้องติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำนี้เด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ